วันนี้เราจะมาเล่นเกม Paper.io เราโหลดใหม่เนาะ ก็ต้องถ้าจะตั้งชื่อเนี่ยต้องตั้งแบบเดิมนะล่ะ นี่ เขาสีอะไรดี มันก็อยู่แค่สีเดียวนะ มาเล่นกันเลย เฮ้ยอยู่ตรงริมซะด้วย เราไปเห็นใน TikTok มาเขาหมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ย เขาชนะ เขาได้ที่หนึ่งอะ โอ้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 อะฆ่ากันเองเฉย อยู่ตรงริมริมมาดีสำหรับเรา อะไร ได้ตัวใหม่แล้วจ้า ตอนแรกเราก็รู้สึกว่าบอทหรือเปล่าทำไมมันรู้สึกแบบโง่ๆจัง ที่จริงไม่ใช่บอทหรอกจ้ะ กูก็เคยทำ อยู่ที่หนึ่งเอา ไอ้ฟ้ามาแย่งลำลังจากกูไม่ได้หรอกว้า อู้เกือบไปแล้วไอ้ เราได้วัวแล้ว เฮ้ยเราได้10แล้วเหรอเร็วจังเลย เร็วจุงกระเบย เราต้องฆ่าชมพูนี้ได้ ทำไมไม่ชื่อวิบวับอะ ลุงตูวิบวับอุ๊ยไม่ได้ออกสีไม่ได้ ว้า ตายไปซะดีๆ ไอ้ฟ้า ไม่ใช่ฟ้าสิฟ้าไอ้นู่นน้ำเงินไอ้นี่ อันนี้กำลังอ้าว หุยหุยหุยชมพู่ ตกใจมาก วิไอ้ฟ้า มึงตายไปแล้วไม่ใช่หรือเอาหายไปเลย ฉันถือว่าแกเป็นสีม่วงแล้วกัน ใครมาตัดซะใหญ่เลย ฮูฮูฮู ได้น้องเป็ดมาแล้ว ห้ามตาย ห้ามตาย20 20 20 20 20สิเว้ย หรือว่ามีคนกินของเราอยู่วะ นั่นไงมีคนกินของเราอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องไปฆ่ามัน <gasps> Oh no สีม่วงนี่เองกูไม่น่าปล่อยมึงเลย กูต้องใช้ ห้ามดู เดี๋ยวกูถามว่ากูสปอนเซอร์ โอ้โอ้โอ้ ได้ตัวเยอะมาก เสียอย่างเดียวกูเป็นคิง อยากเล่นถั่วส้วมอ่ะ ถั่วส้วม ไอ้ม่วงมึงทำกูเจ็บช้ำไปหมดเลยนะเว้ย อ้าวตาย อ้าวกูตายอย่างนี้ไม่ได้เว้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ฟอย คือในคลิปต่างประเทศเนี่ยเขาทำอย่างนี้เขาชนะ ทำไมกูทำบ้างกูทำไม่ได้ นี่เขาไปเตรียมกับพนักงานมา จ้า อุ้ยเรามีอย่างหนึ่งที่อยากลอง อุ้ยตายแล้ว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  ว้า อยากข้ามเลยแต่เดี๋ยวจะหาว่าเขาสปอนเซอร์ เอาเหลืองเอาน้องเป็ดมาน้องเป็ดไอ้ม่วงมึงทำกับกูเจ็บช้ำซ้ำไปหมดเลยช้ำไปหมด วันนี้แหละก็ต้องมาครองเมืองลังใหม่ เสร็จแล้ว นี่เมื่อกี้เงียบไปใช่ไหม การใช้สมาธิอันทรงพลังแล้วก็อันเซ็กซี่ของเขา อุ๊ยอุ๊ยไอ้ฟ้า แน่จริงเด้ No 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 อุ๊ยโฆษณานี้มาอีกแล้วว่ะ อ้าวเชี่ยเดินแล้วเหรอนอนลงไปเดี๋ยวนี้ อุ้ยเล่นกันไหมแม่ อุ๊ยไอ้ม่วงตายไปซะ ตอนนี้จำกัดไอ้เขียวก่อน อุ๊ยอ้าว กูตายง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ กูว่าแค่นี้ก่อนดีกว่า บ๊ายบาย